สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูอุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า วันนี้คุณครูอุ้ยจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการเรียงลำดับจำนวน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆไปหยิบหนังสือกันมาเลย ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องการนับจำนวนก่อน อ่า การนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ อ่า นับพร้อมกัน เด็กๆเห็นไหมคะ ศูนย์ก็คือจำนวนที่เป็นยังไงคะ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ ส่วน หนึ่ง อ่า มีแมวอยู่กี่ตัวคะ หนึ่งตัว มีนกอยู่สองตัว แมลงปอ สามตัว เป็ด สี่ตัว ถูกต้องค่ะ กระรอก ห้าตัว ผีเสื้อ หกตัว ผึ้ง เจ็ดตัว ปลา แปดตัว ไก่ เก้าตัว และ นกฮูก สิบตัว เก่งมากค่ะ เมื่อนักเรียนรู้จักจำนวนแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการเรียงลำดับ การเรียงลำดับจำนวนจะมีอยู่สองลักษณะนะคะ ลักษณะที่หนึ่งคือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก จากน้อยไปมากก็คือเรียงจากเห็นไหมคะนี่ ศูนย์ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะเป็นการเพิ่มขึ้นนะคะ อาจเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งก็ได้สองก็ได้ เช่น สอง สี่ หก แปด นะคะ แต่การเรียนในป หนึ่ง เทอมที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียนการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งก่อนนะลูกนะ ต่อไปการเรียงลำดับในลักษณะที่สองนะคะ จะเป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ การเรียงลำดับจากมากไปน้อยก็จะเป็นลักษณะของการลดลงนะคะซึ่งการเรียงลำดับเนี่ยเรามีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวก็คือเราสามารถใช้เส้นจำนวนมาช่วยในการเรียงลำดับด้วยก็ได้ หรือที่บ้านเด็กๆมีอุปกรณ์ไม้บรรทัดไหมคะ ไม้บรรทัดจะมีเส้นเซนติเมตรเห็นไหมคะ อ่า เล็กๆเล็กๆก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ เราสามารถใช้ในการเรียงลำดับได้ เดี๋ยวคุณครูจะสอนในครั้งต่อไปนะคะ อ่า ตอนนี้เราจะมาดูแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ก่อนนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดหน้าสาม สามสิบสอง อ่า เด็กๆเปิดมาแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสอง การเรียงลำดับจำนวน หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ นักเรียนเห็นรูปภาพไหมคะอ่ารูปภาพในฟาร์มแห่งหนึ่ง มีสัตว์อยู่สามชนิด ชนิดที่หนึ่งก็คือควาย วัว แล้วก็เป็ดอ่าตอนนี้เขาถามว่ามีควายอยู่กี่ตัว เด็กๆนับช่วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า เลขสามเป็นยังไง เขียนลงไปในช่องเลยนะคะ ตอนนี้มีวัวกี่ตัว นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีวัวอยู่ห้าตัว แล้วก็มีเป็ดอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเป็ดอยู่เจ็ดตัว เมื่อเราได้จำนวนแล้วนะคะ เราก็จะมาระบายสีใส่ช่องข้างล่างตรงนี้ อ่า เมื่อกี้เราบอกว่ามีควายอยู่กี่ตัวคะ สามตัว เราก็ระบายสี เวลาระบายสีระบายไปทีละช่องสวยๆนะลูกนะ อย่าออกนอกเส้น อ่า มีควายสามตัวก็ระบายสามช่อง มีวัวกี่ตัวคะ ห้าตัวก็ระบายห้าช่อง มีเป็ดเจ็ดตัวก็ระบายเจ็ดช่องแบบนี้นะลูกนะ อ่า เด็กๆ อย่าเพิ่งกังวลว่าทำไม่ทันคุณครูนะคะ เราฟังไปก่อนแล้วเราค่อยเปิดกลับมาทำทีหลังนะลูกนะ ให้คุณครูอุ้ยอธิบายไปก่อนนะคะ อ่า จำนวนที่มากที่สุดคืออะไร เมื่อเราระบายสีไปแล้วเราจะเห็นว่า อ่า แท่ง แท่งอะไรคะ แท่งจำนวนเป็ดใช่ไหมลูก เยอะที่สุด เพราะว่าเราระบายได้เยอะที่สุดไปถึงเลขเจ็ด อ่า แสดงว่าจำนวนที่มากที่สุดก็คือจำนวนเจ็ด ส่วนจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือจำนวนสาม อ่า เราก็เอาจำนวนเหล่านี้มาเรียงกัน ก็จะเรียงจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้ก็คือเจ็ด ห้า แล้วก็สาม โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าสามสิบสามนะคะ แบบฝึกหัดหน้าสามสิบสาม ให้เด็กๆนับ อ่า นับอะไรคะ นับสัตว์ต่างๆ มีสัตว์อะไรบ้างล่ะลูก มีกระรอก มีนกฮูก เห็นไหมคะ มีปู อ่า ปูตัวสีแดงๆเนี่ยนะคะ แล้วก็มีปลา มีกระรอกอยู่กี่ตัวคะ มีกระรอกอยู่สามตัว เห็นไหมลูกนี่บนต้นไม้สองตัว แล้วก็ข้างล่างหนึ่งตัว รวมกันเป็นสาม มีนกฮูกอยู่หนึ่งตัว มีปูอยู่กี่ตัวคะ เก้าตัว แล้วก็มีปลาอยู่ทั้งหมดห้าตัว อ่า จากนั้นเราก็จะมาระบายสีเหมือนเดิมนะลูกนะ มาระบายสีใส่ช่องตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ อ่าคุณครูระบายสีมาเรียบร้อยแล้ว ระบายสีมาอย่างสวยเลย เห็นไหม อ่าแล้วเขาก็ถามว่าจำนวนที่มากที่สุดคืออะไรอ่าไหนตอบคุณครูซิจำนวนที่มากที่สุดคืออะไรนะ อ่าเก่งมากค่ะจำนวนที่สุดก็คือ เก้าส่วนจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ หนึ่งเยี่ยมมาก แต่เนี้ย เรารู้แล้วว่าเก้ามากที่สุดและหนึ่งน้อยที่สุดเรายังไม่รู้เลยว่าสามกับห้าใครมากกว่าหรือน้อยกว่าเราก็เลยต้องนำจำนวนสามกับห้ามาเปรียบเทียบกันนะคะปรากฏว่า อะไรน้อยกว่าอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะสามน้อยกว่าห้าค่ะ ตอนนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรมากที่สุดและอะไรน้อยที่สุดเราก็จะมาเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้อะไรมากที่สุดตอบเลยอ่าเก้า ห้า สามแล้วก็หนึ่งเก่งมากค่ะ อ่าเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเปิดหน้าต่อไปหน้าต่อไปก็คือ หน้าแบบฝึกหน้าสามสิบสี่เขาให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยอ่ามีจำนวนอะไรบ้างคะ สอง เจ็ด สี่ใช่ไหมคะอะไรเอ่ยมากที่สุด เจ็ดเก่งมากค่ะแล้วก็สี่แล้ว น้อยที่สุดเลยก็คือสองเยี่ยมมาก ต่อไปปลาตัวที่สองนะคะมีจำนวนหก สาม หนึ่งและเก้าอะไรมากที่สุดคะ อ่าเก้ามากที่สุดหก สามแล้วก็หนึ่งเยี่ยมมากค่ะ เมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมระบายสีปลาให้คุณครูอุ้ยให้สวยๆด้วยนะคะระบายสีปลาสองตัวนี้นะลูกนะ อ่าเสร็จแล้วเหลือปลาอีกสองตัวปลาสองตัวเล็กๆตัวนี้เขาบอกว่าให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากอ่าปลาตัวที่หนึ่งมีปลาจำนวน สาม แปดแล้วก็หกอะไรน้อยที่สุดคะเก่งมากค่ะ สามนั่นเองต่อไป แปดอ่ะหกค่ะแล้วก็แปดเยี่ยมมาก อ่าปลาตัวที่สอง ห้า ศูนย์แล้วก็สองอะไรน้อยที่สุดคะ อ่าศูนย์ต่อไปก็คือสองแล้วก็ห้าเยี่ยมมากค่ะอย่าลืมเขียนเสร็จแล้วให้ทำยังไงด้วยคะระบายสีรูปปลาให้คุณครูด้วยนะสรุปแล้วต้องระบายสีปลากี่ตัว สี่ตัวนะลูกนะ อ่าสรุปวันนี้ การเรียงลำดับจำนวนนะคะทำได้โดยเปรียบเทียบจำนวนนับทีละคู่แล้วก็เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยนะคะ ภาระงานวันนี้อ่าหรือการบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนใส่สมุดคณิตศาสตร์นะลูกนะ เขียนใส่สมุดคณิตศาสตร์ อ่าวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนจงเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อนะลูกนะ บรรทัดสุดท้ายเขียนชื่อให้สวยงามด้วย โอเคนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนให้เป็นยังไงคะ เปิดย้อนกลับไปดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำแบบฝึกไปนะคะ ถ้าโควิดหายดีแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในห้องเรียนนะลูกนะ ดูแลรักษาตัวดีๆ ออกจากบ้านใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วย วันนี้คุณครูอุ้ยขอลาแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย